ขายไข่อีกแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่นอ้าย
อ่ามื้อละสิบมื้อละสิบหน่วยจั่งซี้ไผสิไปกินหมดไข่มื้อละสิบหน่วย
เออหนูตื่นเต้นเลยเดะนี่
เออแม่นบ่เห็นภาพบ่
เห็นภาพเลยค่ะ
แม่นครับ จริงๆนี่มันเฮ็ดง่ายๆ ย่อตลาดสดมาไว้ใกล้ๆเรานี่คือการใช้พื้นที่การบริหารจัดการเนี่ยแบบว่าคุ้มค่าอ่า
โคตรคุ้มเลยค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกว่าเออบ่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็ได้แล้วค่ะบ่ต้องไปต่างประเทศก็อยู่บ้านได้แล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เออ จริงๆมันมีช่องทางเพิ่นจะขึ้นเฉพาะหน้า
อู้ ปลูกได้ครบครัน
อ่า
ขายได้ทุกวัน
แม่น อืม
มันบ่ต้องไปไสแล้วอ้าย
<laughs>
ที่งานหนึ่งหนู
อ่า
มื้อนี้โคตรคุ้มเลยค่ะมาหา
เพราะนั้น เฮาฝังเงินไว้ในดิน
ค่ะ
ฝากเงินไว้ในดิน พี่น้องครับอ่าเกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วมื้อนี้ได้รับเกียรติจากคนดังครับ คนดังมาเยี่ยมสวนนะครับ น้องนันนันทพร
สวัสดีคะ
ครับ นันทพ่รสายรัก
มาขอความรู้จากอ้ายค่ะพี่น้อง
ครับผม
หนูมีพื้นที่อยู่บ่พองาน
อืม
ก็อยากสิมาขอความรู้อ้ายให้อ้ายแนะนำว่า ถ้าหนูมีที่แค่งานเดียวนี่ มันบ่พอไร่นี่
ครับ
หนูสิเฮ็ดหยังได้แหน่แบบอยากให้มัน
อืม
ได้เงินนำแล้วก็ได้กินนำ
ว่า นี่เด้ นี่บ่พองานเด้นี่
ตัวนี้เขาเอิ้นอิหยังคะพี่
คลองไส้ไก่ครับ
จั่งใดค่ะคลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่นี่หมายถึงการจำลอง แทนที่เราสิเฮ็ดคลองใหญ่ๆลึกๆเพียงแอวเอารถจกเอาอันนี้เราก็คลองลึกแค่หัวเข่า ถ้าผู้ใดว่าข้อยบ่มีเงินจ้างรถจกสาคลองนี่บ่ได้จ้างรถจกสาบ่ได้จ้างแมคโครเอาบักจกขุดเอา
โอ้หนูก็เฮ็ดเองได้ติซั้น
สุดยอดบ่ ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีงบเยอะ ขุดความกว้างหนึ่งเมตร ความลึกห้าสิบเซนครับ หลังจากนั้นก็เอาพยางมาปู
อืม
พยางก็บ่ได้แพงครับม้วนหนึ่งหลักพัน พันเอ็ดพันสองนะครับ
จ้ะ
ม้วนหนึ่งนี่ปูได้สามข้องเลยนี่
โอ้
สามารถสร้างแหล่งอาหารได้เลี้ยงปลาเข็งปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียนปลาหยังได้หมดเลยนี่
เดือนหนึ่งนี่แปลว่าหนูสร้างรายได้บ่ต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็ได้ตัวนี้อ้าย
ได้ครับได้ได้ได้พื้นที่แค่อาจจะบ่ฮอดงานหรืองานหนึ่งก็ได้ สามารถเฮ็ดเฮาบ่จำเป็นต้องขุดยาวจั่งซี้ก็ได้ ขุดตามพื้นที่ที่เฮามี อันนี้ที่เฮามันยาวที่ยาวสี่สิบเมตรนะครับ
ค่ะ
ที่หน้ากว้างสี่สิบเมตรเฮาก็ขุดคลองยาวสามสิบห้าเมตร
โอ้
แต่ละคลองก็จะห่างกันประมาณหกเมตรนะครับ ตอนแรกปุ๊บ ตอนแรกก่อนอ้ายสิขุดคลองหม้องนี้อ้ายปลูกบักซีดาก่อนนี่เห็นบ่เป็นแถว
ค่ะ
ปลูกฝรั่งห่างกันสามเมตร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 บ้านหม้องนี้มันว่างสามเมตรบ้านเฮาสิปล่อยซื่อๆมันก็เสียประโยชน์
ค่ะ เฮ็ดจั่งใดคะบัด
อันนี้เด้เฮาก็ขุดคลอง
อืม
แทนที่จะดินถิ่มซื่อๆขุดคลองปล่อยปลานอกจากจะเลี้ยงปลาแล้วเอากุ้งฝอยมาปล่อยก็ได้เลี้ยงกบ
เพิ่นบ่กินกันบ่คะ
เฮาก็เลี้ยงปลากินพืชติล่ะ
โอ้ หนูเข้าใจว่าปลามันสิกินกุ้ง
มันก็เป็นเป็นบางชนิดครับ
กิน
ครับ
อืม
แล้วก็ทั้งข้างเห็นบ่ปลูกผักได้อีก
โอ้
ตามร่องบักซีดา อ่า ปลูกผักได้อีก คือจั่งซี้ก็เห็นบ่ผักขะแยงก็มี
โอ
เฮาก็เสียบไว้
้
พืชตระกูลไหนที่เขามักน้ำหลายเฮาก็มาเสียบไว้ ผักพายผักขะแยงผักอิหยังซี้นี่บางทีปลานี่
ว้ายปลา อุ๊ยปลาเต็มเลยค่ะ
อืม
มันขึ้นมา
ปลาทับทิมนะครับเนี่ยปลาทับทิม
จักเดือนค่ะเพิ่นโตใหญ่
ปลาทับทิมนะครับ โดยปกติถ้าเลี้ยงถ้าให้อาหารเขาดีๆก็ สามสี่ เดือน ก็กินได้แล้ว
อืม
ขึ้นอยู่กับการให้อาหารของเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่า เขาจะเลี้ยงเพื่อกินหรือเลี้ยงเพื่อขาย ถ้าเลี้ยงเพื่อกินคืออยู่นี่นี่เราก็บ่ต้องเน้นหัวอาหารหลาย แม่นบ่ล่ะ
แปลว่าถ้าหนูมีที่แล้วหนึ่งงาน และเฮ็ดตามแบบที่อ้ายแนะนำนี่
ครับ
เดือนหนึ่งนี่หนูบ่ต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็ได้
ได้ครับ
ผัก ที่อยู่หม้องนี่หนูปลูกเก็บไปขายตลาดซุมื้อ
แม่นครับ
ผลไม้
อืม ก็ออกเป็น
ก็ออก
สามารถวางแผนได้ออก
จักเดือนค่ะออกหน่วย
ออกเป็นรุ่นๆก็ได้ คืออยู่นี่นี่บักซีดาสิออกหมดปีเลยเดะ
โอ้
มันมีวิธีการสามารถเฮ็ดให้เขาออกนอกฤดูก็ได้ เฮ็ดให้ออกหมดปีก็ได้
บาดนี้ปลานี่
ครับ
สามเดือนเทื่อได้ขายสามหกเก้าสิบสองปีหนึ่งขายสี่เทื่อ
อืม
มันก็อยู่ได้แล้ว
แม่นครับ จะเลี้ยงหมุนวิหมุนเวียนกันก็ได้นี่
อ่า
คลองคลองนี่ขายก่อนคลองนั่นอีกเดือนหน้าคลองต่อไปก็เดือนพุ่น
ก็เป็นแม่นเป็นแปดเดือนแล้วเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ แม่นแม่น
โอ
พอตัว้นี้ขายหมดปุ๊บ เฮาก็เอารุ่นใหม่มาลง
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าเฮาบ่ขุดคลองยาวแนวนี้มันก็สิดีอีกอย่างหนึ่งเฮาเฮาเฮากั้นก็ได้ ถ้าเฮาเฮากั้นหลายเฮาก็สิมีคลองหลาย
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะเฮามีคลองหลายปุ๊บเฮาก็เลี้ยงได้หลายรุ่น
อ๋อหลายหลายรุ่นแล้วก็หลายสายพันธุ์ได้
แม่นครับ
อ่า
บานล่องถอยมาทางนี้เบิ่งนี่บักซีดาเฮาห่างสามเมตร
ค่ะ
ตรงกลางมันว่างอยู่เฮาก็คา คาเกษตรแดงใหญ่เป็นขาที่มีราคาแพงที่สุด
อืม
อืม นอหนึ่งนี่เขาขายกันสองสามบาท
ถ้าหนูเป็นมือใหม่จั่งซี้หนูสิเอาไปขายไสค่ะบัดหนูปลูกใหม่ใหม่นี่
มือใหม่สิไปขายไสแม่นบ่
แม่นค่ะ
ก่อนที่สิไปขายให้คนอื่นขายให้ตัวเองก่อน กินก่อน
กินก่อน
อ่า กินในครอบครัวพอกินไปแล้วก็แบ่งปันเฮือนข้างๆก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเจ้ารู้ให้เขาเจ้าเห็นว่าเออเฮามี เฮามีกินเฮามีแบ่งปันซุมื้อนี่การขายมันบ่ได้ยากคือแต่กี้คือเล่นเฟซซุมื้อแม่นบ่
ค่ะ
ดีกว่าเฮาสิไปโพสต์ด่าคนนั้นคนนี้เฮาก็โพสต์ลงติล่ะ ขางามๆมาแล้วจ้า
ค่ะงามๆมาแล้วจ้ะ
หน่อข่าสวยๆมาแล้วจังซี้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ข่าอร่อยๆมาแล้วจังซี้
จ้ะ
อ่าถ่ายรูปลงคนเห็นหน่อหน่อใหญ่ๆหน่อแดงๆอวบๆไผก็สิบ่อยากได้เอ้าขายจั่งใดล่ะน้องนั่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่ก็สิเข้าสู่กระบวนการขายโดยอัตโนมัติ
อันนี้พี่ปลูกหยังค่ะรอบๆค่ะนี่
อันนี้ผักตบเอาลื้อออกมาครับ
นึกว่าอ้ายปลูกอันแบบว่า อ๋อ นอกจากปลูกข่าได้แล้ว ยังมีอันนี้รองลงมาอีก
บ่ละเนาะผักตบผักตบ
แปลว่าอ้ายบ่ใส่ปุ๋ยบ่ค่ะ เอาผักตบเป็นปุ๋ยบ่คะหรือจั่งใด
กะ แม่นครับเพิ่นย่อยสลายนี่เพิ่นก็จะกลายเป็นปุ๋ยและอีกอย่างหนึ่งมันก็จะ เอามาเพื่อคุมดินช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อน เราก็รักษาหน้าดินโดยการเอาพวกนี้แล้วมาคุม บ่ให้แสงแดดสัมผัสกับผิวดินโดยตรง
อืม ค่ะ
อ่านี่ สังเกตบ่ว่ามันจะบ่มีท่อน้ำท่อเนิม
ค่ะ
อ่า นี่เด้ก็ได้น้ำมาจากคลองไส้ไก่นี่ อืม
อืม
เวลาเราเติมน้ำเห็นบ่ท่อนั่น ที่กำลังเปิดน้ำใส่
ค่ะ
พอเพิ่นเต็มปึ๊บเพิ่นก็จะดันออกมาเพิ่นจะล้นออกมาเองซึมมาหาพวกนี้เพิ่นก็จะดูดกินโดยอัตโนมัติ
อ๋อ หนูเข้าใจว่าพี่ต้องใช้กระบวยตักหด บ่แม่นบ่ค่ะ อ๋อเปิดให้มันเอ่อออกมา
<laughs> แม่นครับแม่นครับ
อืมโอ้
แต่เพิ่นล้นออกมาเองอ่า นี่ง่ายๆเห็นบ่ ที่แค่น้อยๆถ้าถ้าสมมุติว่าเอา นอกจากนี้นี่ปึ๊บถ้าน้องนั่นอยากกิน ไข่แม่นบ่ล่ะเราต้องกินทุกมื้อ
ค่ะ
เฮ็ดไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้เล้าไก่เลี้ยงจักห้าตัวสิบตัว
อืม
ขายไข่อีกแม่นบ่ล่ะ
แม่นอ้าย
อ่ามื้อละสิบมื้อละสิบหน่วยจังซี้ ไผสิไปกินหมดไข่มื้อละสิบหน่วย
เออ หนูตื่นเต้นเลยเดะนี่
เออแม่นบ่เห็นภาพบ่
เห็นภาพเลยค่ะ
แม่นครับจริงๆนี่มันเฮ็ดง่ายๆย่อตลาดสดมาไว้ ใกล้ๆเฮาพู้นแนมไปเห็นบ่พู้นบักบวบบักถั่วพู
โอ
รุ่น้นี้กินหมดรุ่นนั้นกำลังขึ้นเห็นบ่
ค่ะ
นี่แค่คลองเดียวแล้วถ้าเฮ็ดทั้งสามคลองละบาดนี้มันสิมีจักสุ่ม
โอ้
นี่คือการใช้พื้นที่การบริหารจัดการเนี่ยแบบว่าคุ้มค่า อ่า
โคตรคุ้มเลยค่ะ
<laughs> แน่นอนน่ะแค่สามสุ่มได้น่ะอันสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งแล้วถ้าเฮาสิมาเฮ็ดใส่นี่อีกบัดนี้บางเทื่อ ข้างบนก็มีผักกินข้างล่างก็มีนี่เห็นบ่สลัดเนี่ย เยอะแยะ
แล้วหนูไม่จำเป็นต้องปลูกแค่บักบวบ
แม่นครับ
หนูปลูกเสาวรสขายได้
แม่นสุดยอด
เสาวรสถุงหนึ่งเขาขายถุงละร้อยกันแล้วค่ะพี่น้องซุมื้อนี่ขึ้นห้างแล้วนำ
แม่นครับ อืม
อืม
ถ้าโซถ้าถ้าเกิดว่ามีจัก สิบซุ่มยี่สิบซุ่มแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เสาวรสสองซุ่มบักอือสองซุ่มบักแตงบักแฟงบักถั่ว อ่าถั่วพูแม่นบ่ล่ะไม้เลื้อยทุกชนิดปลูกให้ครบ นี่กลายเป็นคนรวยแล้วได้
ค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกว่า
<laughs>
เออบ่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็ได้แล้วค่ะ บ่ต้องไปต่างประเทศก็อยู่บ้านได้แล้วค่ะตอนนี้
เออ จริงๆมันมีช่องทางนี่น้องนั่นหูว่าคาเกษตรแดงใหญ่กอหนึ่งเขาขายจักบาทเนี่ย หูว่า
บ่รู้ค่ะพี่
เขาขายราคาถือถือสุดนี่กอละห้าร้อย
นี่นะคะ
แม่นครับเมิดนี่เนี่ย
โอ้โฮ
แต่ว่ามีคนขายแพงกว่านั้นกอละแปดร้อยกอละหนึ่งพันก็มีคนซื้อ
โอ้
อืม
ราคาถูกแพงนี่เบิ่งจากตรงไหนคะ
ก็ความความพอใจของของคนขาย คนขายเป็นคนกำหนดราคา
อืม
อืมมันบ่คือเฮาไปเฮ็ดยางพาราเฮ็ดมันเฮ็ดข้าวเด้
ค่ะ
คนซื้อเป็นคนกำหนดให้เฮา ยางกิโลละ ยี่สิบห้าบาทข้าวกิโลละแปดบาทเก้าบาทสิบบาททีนี้เฮาเป็นคนกำหนดเด้
ค่ะ
อ้ายพอใจอ้ายสิขายกอละห้าร้อย แม่นบ่ล่ะ
อืม
อ้ายสิขายกอละแปดร้อย
โอ้
เนี่ยความพิเศษของการเฮ็ดเกษตร แบบผสมผสาน
สุดยอดโคตรมีกำลังใจเลยค่ะตอนนี้
อ่าอ้ายเคยไปทายให้ให้อ้ายเพิ่นอยู่ในอำเภอเดชมีที่แค่หนึ่งงาน
ค่ะ
ปลูกข่าประมาณพันกอปีหนึ่งมีรายได้ห้าหกแสน
โอ้
ที่หน่อยๆนี่ละที่อ้ายเอามานี่เอามาจากน้ำเพิ่นนี่เพิ่นเอาให้
อืม
ข่าเกษตรแดงใหญ่ปลูกห่างกันแค่เมตรนึงอันนี้อ้ายปลูกห่างสามเมตรเด้เพิ่นปลูกห่างเมตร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 
โอ้ เม็ดเม็ด
ขุดขายบัดนี้กอละห้าร้อยหกร้อย
โอ้ เนี่ย ถ้าหนูสมมุติว่าหนูกลับไปนี่หนูไปเฮ็ดหนูสิเอาไปขายไสอันนี้หนูวิตกกังวล
ก็ คืออ้ายบอกที่แรกนะครับโซเชียลเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด โพสต์ลงไปเรื่อยๆซุมื้อนี้กลุ่มเกษตรมีจักเท่าใดกลุ่มเป็นร้อยกลุ่ม กลุ่มข่ากลุ่มบักซีดากลุ่มเลี้ยงปลากลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรผสมผสานกลุ่มเกษตรพอเพียง
อืม
โพสต์ไปเรื่อยๆเขาฮู้ว่าเอ้ยน้องนั่นมีของเอ้ยข่างามเนี่ยข่าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้อยากได้พอดี
ขายให้เกษตรมือใหม่
อืม แม่นครับบานก็แต่นี่ตัวเฮาก็ขายตัวเฮาเองถ่ายคลิปลงซุมื้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องนั่นเข้าสวนนะคะมื้อนี้มาขุดข่านั่นโน่นนี่มื้อนี้มาเก็บบักซีดา เฮาบ่ได้ตั้งใจขายแต่ว่าเป็นการขายไปโดยธรรมชาติขายทางอ้อมขายโดยอัตโนมัติ
ได้เงิน YouTube อีกเนาะพี่
แม่นครับคนเขาก็ฮู้ว่าเอ้ยเฮามีไว้เออมื้อนี้เบิ่งมื้ออื่นเบิ่งอีกโอ้ยอยากได้ สั่งมาแล้ว นี่ยากบ่การขาย
บ่ยากหรอกค่ะตอนนี้
คนคนเฮาจะไปยึดติดคือสมัยตะกี้ว่า ปลูกแล้วกูต้องไปใส่รถสุกแล้วขายนำหมู่บ้าน อันนั้นเป็นสมัยโบราณ สมัยซุมื้อขายเทิงอากาศ
อืม
ครับ
สุดยอด
<laughs> ง่ายบ่
ง่ายแรงค่ะ
อ่านี่เห็นบ่นี่ มีผักเมื่อนี่นี่นี่นับไปที่ละนี่เอาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนี่บักซีดาอีกเอาโลจักบาทคิดว่าโลละสามสิบ
แต่ของนี่ก็ หลายพันละค่ะ นับไปหลายกอ
แม่นครับ นี่อีกนี่นะเอา แม่นเมื่อได้พุ่นนะซุ่มนี่เฮาก็กำลังสิปลูกขึ้นอีกนะครับ
เฟืองนี่เราเอามาคลุมไว้เฮ็ดหยังคะพี่
นี่ ก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นนะครับ รักษาความชุ่มชื้นหนึ่งนะครับสองก็คือ เพิ่มจุลินทรีย์เวลามันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปโดยอัตโนมัติ ปรับสภาพดินพร้อมอ่าฟางนี่มีประโยชน์อีหลีมหาศาล
อืม
นะครับ เห็นบ่ซ้ำนี่น้อยๆแค่นี้
ค่ะ สามคลอง
บ่ฮอดไร่เด้ ประมาณแค่งานหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเอ้า อยากขายเป็ดอยากขายไก่หลายๆเฮ็ดไว้นี่คอกหนึ่งไว้หันคอกหนึ่งได้บ่ ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ใช่ค่ะ แม่น
อ่า บานนาฝนมาอีกเบิ่ง ดอกกระเจียวอ้ายโป่งอีกได้นี่
นี่บ่ค่ะ
ดอกกระเจียวอยู่เต็มจริงๆอยู่เต็มไปหมดเด้
ว้าว
แม่นครับเพิ่นจะขึ้นเฉพาะหน้า
อู้ ปลูกได้ครบครัน
อ่า
ขายได้ทุกวัน
แม่น อืม
มันบ่ต้องไปไสแล้วอ้าย
<laughs>
ที่งานหนึ่งหนู
อ่า
มื้อนี้โคตรคุ้มเลยค่ะมาหาอ้าย
พอหน้าหนาวเฮาก็ปลูกผักขายนะครับพอหน้าฝนมาปึ๊บเฮาปลูกผักบ่ได้ดินมันหึมดอกกระเจียวก็จะโผล่ขึ้นโดยอัตโนมัติเฮาฝังเงินไว้ในดิน
ค่ะ
ฝากเงินไว้ในดินปลูกเทื่อเดียวเพิ่นก็จะแท่งขึ้นมาเรื่อยๆก็เก็บดอกเพิ่นไปขายเก็บดอกกระเจียวไปกำหนึ่งตักปลาเข็งไปเอ้าแล้วเลยเด้เช้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ป่นปลาเข็งกับลวกดอกกระเจียวหรือว่าขุดหน่อข่างามๆไปปอกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็ไปลวกจังซี่นี่อ้ายเป็นคนรวยเด้นี่
แม่นค่ะ
<laughs>
เท่าที่เบิ่งนี่เฉพาะไร่นี่นี่อ้ายสามารถหาเงินได้มื้อหนึ่งนี่
อ่า อ่า
ขั้นต่ำเลย หนึ่งหมื่น บาทต่อวันเลยเด้นี่
โอ้บ่ปานนั้น
แต่เฮาขายปลาคลองนี่ มื้อนี่ แล้วก็บวกกับข่ากอนี่ บวกกับฝรั่ง
อ่า
บวกกับผักพาย
อ่า
บวกกับผักกะแยง
แม่น อ่า
ตะไคร้ ผักกาด คะน้า
อืม
มันพอละเด้อ้าย
มีเบิดเลย
บ่รวมกล้วยอีก
อ่าพู้นน่ะเห็นบ่
ขายได้เทิงใบ ขายได้เทิงหน่วย ขายได้เทิงปี
อืมเป็นเงินหมดเลยจังว่า
สุดยอด
สุดยอดเลยจริงๆมันอ้ายว่านี่มันเป็นชีวิตที่ที่มั่นคงเด้นี่แหละคนเฮาความรวยที่แท้จริงก็คือการมีอยู่มีกินนี่แหละเหลือเฟือ บางทีความสูง
ท่วมหัวหนู
<laughs>
ดอกข่ายังขายได้อีกค่ะ
อ่าดอกข่าก็ขายได้
ลวก กินสดก็อร่อยเหมือนกัน
เอาแหน่ ว่าน่ะสองเมตรกว่าเนี่ยนี่หามานี่ก็มีเห็นบ่เป็นเงินอีกแล้วนี่
ผักขาจ้าชะอม
เออ อืม
ทอดใส่ไข่อู้แซ่บหลาย
อ่า ทอดใส่ไข่หรือว่าสีพุ่นเห็นบ่ผักหนอกพุ่น
อู้ยผักหนอกก็เป็นเงินได้ค่ะนั่น
อืม
อยู่ตลาดเขาก็ขายกำละสิบกำละสิบ
นี่ล่ะนี่ก็กล้วยเฮาก็ปลูกหลายสายพันธุ์
อุ้ย
เอาเป็นจั่งใดมาเห็นเหรอ
นี่แหละค่ะ กลับไปนี่หนูก็สิไปอ่อนอายอยู่เฮือนขุดค่ะซอยกันผู้ละจอบผู้ละบกจก เพราะว่าเฮาบ่ต้องลงทุนด้วยรถก็ได้เฮาสิลองเบิ่งว่าถ้าเฮาลงทุนแบบมือเปล่า
อ่า
ลงทุนแบบประหยัดงบน้อย
อืม
เพื่อว่าเผื่อสวนหนูงามคือจังอ้ายแหละเผื่อมีคนมาขอความรู้มาถ่ายคลิปคือจังอ้าย
อืม
อนาคตหนูอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ดังคืออ้ายก็ได้
โอ้เป็นได้แน่นอนนี่โอ้ยความสามารถบุคลิกให้เลยการเว้าการจานี่ให้นะครับนี่ผ่านตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตอนนี้ได้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเฮ็ดเอาหน่อยๆอืมมีพรสวรรค์นะครับเอามีหยังสงสัยอยากถามอะไรอีกบ่
ค่ะ สงสัยแต่ว่าอ้ายเอาเงินฝังไว้ดินแล้ว อันโตขุดขึ้นมาอ้ายเอาไปใส่ค่ะ
อืม
เงิน
ขุดขึ้นมา <laughs> ขุดขึ้นมาเราก็มาต่อยอดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ต่อยอดแล้วก็ขยายให้มันเจริญเติบโตแล้วก็แบ่งปันออกสู่สังคม ส่วนนี้ก็คือสร้างเสร็จแล้วเสร็จเลยเด้นี่ เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย
ค่ะ
บ่ต้องมาปลูกใหม่ คือปลูกมันปลูกอิหยังสิแม่นบ่ล่ะ นี่ฝังไว้เทื่อเดียวเพิ่นก็มีแต่ดูแลเท่านั้น เพิ่นก็ใหญ่ตามหน้าที่ของเพิ่น
ค่ะ
บ่มีหยังคุ้มค่าส่ำการปลูกต้นไม้แล้ว
หนูขอนอกเรื่องค่ะบัดนี้
ครับ
การเกษตรที่หนูได้มาเรียนรู้หนูคิดว่าอาจจะบ่ได้มีแค่หนูคนเดียว หนูขอถามว่าหนูนี่ เป็นนักเรียนคนที่เท่าไหร่
เป็นนักเรียนคนที่เท่าใด
แม่นค่ะ
<laughs> จักเด้อว่ะ
หนูเป็นนักเรียนคนที่เท่าไหร่
<laughs> จริงๆก็มีคนมาเรียนรู้เรื่อยๆเนาะนะครับ เพราะการเรียนรู้มันบ่มีที่สิ้นสุดอ้ายบ่แม่นคนเก่งเดะ
ค่ะ
อ้ายจั่งซี้อ้ายก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆต้องหาความรู้คือไปไปถ่ายสวนของเขาเจ้าไปเห็นของเขาเจ้าก็ทุกคนก็เป็นครูบาอาจารย์เราเราบ่ได้คิดว่าเจ้าของเก่งครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาเจ้าของอยู่ตลอดเวลาคือน้องนั่นนี่ล่ะครับ
สำหรับหนูค่ะ
อืม
อ้ายคือครูที่สอนเข้าใจง่ายมาก เว้าสั้นๆ เอาแต่เนื้อเนื้อบ่มีน้ำเลยพี่น้องเข้าใจง่ายสำหรับไผที่เป็นมือใหม่คือหนู
อา โอ้
และเป็นคนเข้าใจยากคือหนูเว้ากลัวสิหูเรื่อง มาเรียนกับเอิ้นว่าอาจารย์ซะเพราะว่ามื้อนี้หนูมาขอความรู้มาเรียนรู้ด้วยสำหรับหนูมีที่แค่หนึ่งงาน
อืม
แล้วก็อ้ายเพิ่นพามาเบิ่งเห็นภาพอธิบายแล้วก็เข้าใจง่าย ขนาดคนเข้าใจยากคือหนูยังเข้าใจ แล้วเป็นหยังพี่น้องคือสิเข้าใจบ่ได้ภาษาคนคือหนูยังได้
อ่า เอาฝากช่องทางการติดตามของเจ้าของให้แฟนเพจอ้ายแหน่
มา นันทพรแฟนเพจค่ะพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทย
ครับ
นันทพรเว้นวรรคแฟนเพจค่ะก็สิเห็นหนูหน้าเปิ้นวัน
ครับผม อ่า ไผอยากจ้างไปร้องไปรำติดต่อน้องเพิ่นได้ครับ เป็นนักร้องเสียงดีแรงนะครับ
ได้ค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ เขาไปกดติดตามให้น้องนั่นในเด้อรักน้อยๆรักนานๆพี่น้องกาซิมีนี่ละฮัดอันเฮ็ดเกษตร มือใหม่ฮอตตะซื้อที่ที่กับวันที่เงินสดได้ไอ
ว่า
ที่เงินผ่อนพออบตคำผาถ้าเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ <laughs> เมตตาลูกแมนค่ะ
โอ้ โอ้ได้ที่งามเดะนี่ เออ อ้ายเห็นอยู่แถวนั้น
สื่อที่ งานหนึ่งเงินผ่อนน้ำพอ กะเลยมาหาอ้ายว่าอ้ายหนูมีที่งานหนึ่งเฮ็ดจังไดว่าซั่นหนูอยากมีเงินจากจากที่ดินแปลงนั้น แล้วก็สองหนูได้ถ่ายคลิปนำหาเงินจากช่องเพจช่อง YouTube ช่อง TikTok คือเขานำ
อืม
นะคะมื้อนี้มารู้สึกว่าบ่ผิดหวังเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเราซื้อด้วยนะคะ ผู้ที่เมตตาน้องให้น้องได้มาพ้ออ้าย ปกติแล้วอ้ายบ่ว่างซ้ำอ้ายไปถ่ายคลิป
ครับ
ให้สวนนั่นสวนนี่ไปซอยชาวบ้านผู้ลางคน
อา
ผู้เฒ่าเฮ็ดสวนอู้เฮ็ดดี แต่ว่าอยู่เลิก
อืม
มันเขาคนเขาบ่ถึง
ครับ
บ้านนี้พ่ออ้ายกับเอื้อยไป
อืม
คนละแตกบึมๆไปซื้อนำเหล้า
อืม
เหล้าได้จับเงินล้านย้อนอ้าย
อืม
จนฮอดซุมื้อเราก็ยังขอบคุณอ้ายอยู่บ่เซา
ครับ
หนูก็อาจจะเป็นคนต่อไป
แน่นอน อา
สำหรับคลิปนี้หนูขอเว้าซ้ำนี้เว้าหลายเดี๋ยวสิว่าโอ๊ยอ้ายฮ้อนแดดเด้อว่ะ
ได้อยู่แล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ